ในส่วนของคุณลักษณะเฉพาะประการที่ สี่ ของเทคโนโลยีอีคอมเมิร์ซ เรื่องความสมบูรณ์ของข้อมูล ความสมบูรณ์ของข้อมูลหมายถึงความซับซ้อนและเนื้อหาของข้อความ ตลาดการค้าแบบดั้งเดิม กลุ่มพนักงานฝ่ายขายและค้าปลีกขนาดเล็ก จะมีข้อมูลที่มีความสมบูรณ์ พวกเขาสามารถที่จะให้บริการลูกค้าแบบต่อหน้า โดยใช้ข้อมูลชี้นำที่ได้รับจากทั้งทางเสียงและภาพ เพื่อสนับสนุนการขายสินค้า ความสมบูรณ์ของข้อมูลในตลาดการค้าแบบดั้งเดิม ทำให้พวกเขาเป็นผู้ขายสินค้าที่มีประสิทธิภาพ ก่อนที่จะมีการพัฒนาเว็บขึ้นมาใช้งาน จะมีความไม่สมดุลระหว่างความสมบูรณ์ของข้อมูลและการเข้าถึงข้อมูล การเข้าถึงกลุ่มข้อมูลลูกค้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้น จะทำให้ข้อความที่ส่งออกไปยังลูกค้านั้นมีความสมบูรณ์น้อย เนื่องจากมีลูกค้าเป็นจำนวนมาก การใช้เว็บทำให้เป็นไปได้ที่จะส่งข้อความที่มีความสมบูรณ์ที่อุดมไปด้วยข้อความเสียง วิดีโอ แล้วก็ส่งไปยังคนจำนวนมากขึ้นพร้อมกันได้ ต่อมาคือการติดต่อสื่อสารหรือปฏิสัมพันธ์ เทคโนโลยีที่ใช้ในการพาณิชย์ใน ศตวรรษที่ ยี่สิบ ยกเว้นเรื่องโทรศัพท์ มีความแตกต่างจากเทคโนโลยีของอีคอมเมิร์ซในปัจจุบัน ซึ่งมีความสามารถในการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ใช้ หมายถึงเป็นการที่สื่อสารแบบสองทางระหว่างผู้ค้าและผู้บริโภค ส่วนโทรทัศน์นั้นจะไม่สามารถขอให้ผู้ชมตอบคำถามใดๆได้ ก็คือเหมือนกับว่าผู้ชมชมได้อย่างเดียว โต้ตอบไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือในทางตรงกันข้าม กิจกรรมทั้งหมดนี้สามารถจะเกิดขึ้นได้ในเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซ คือการมีปฏิสัมพันธ์ช่วยให้ร้านค้าออนไลน์เข้ามามีส่วนร่วมกับผู้บริโภค ในรูปแบบที่คล้ายกับประสบการณ์ที่ผู้บริโภคได้รับในการเดินเข้ามาซื้อสินค้าในร้านค้าปลีก เพียงแต่ เป็นการมีปฏิสัมพันธ์ในระดับโลก ความหนาแน่นของข้อมูล อินเทอร์เน็ตและเว็บช่วยเพิ่มความหนาแน่นของข้อมูลขึ้นเป็นอย่างมาก ซึ่งหมายถึงมีข้อมูลปริมาณมาก และก็มีคุณภาพสูงที่สามารถนำเสนอให้แก่ทุกคนได้เหมือนกัน ทั้งในตลาดผู้บริโภคและร้านค้าปลีก เทคโนโลยีอีคอมเมิร์ซลดค่าใช้จ่ายในการเก็บรวบรวมข้อมูล การจัดเก็บข้อมูล การประมวลผล และการสื่อสาร ในขณะที่ช่วยเพิ่มความทันสมัย ความถูกต้อง และทันเวลาของข้อมูลขึ้นอย่างมากมาย ความหนาแน่นของข้อมูลในตลาดอีคอมเมิร์ซทำให้ราคาและค่าใช้จ่ายต่างๆ มีความโปร่งใสมากขึ้น ราคาโปร่งใสหมายถึงความสะดวกที่ผู้บริโภคสามารถสืบค้นหาความหลากหลายของราคาสินค้าในตลาด ค่าใช้จ่ายโปร่งใสหมายถึงความสามารถของผู้บริโภคที่จะค้นพบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงกับพ่อค้า นั่นก็คือเราทราบต้นทุนของสินค้า ทางฝ่ายร้านค้าก็ได้รับประโยชน์เช่นกัน ร้านค้าออนไลน์สามารถค้นพบข้อมูลเกี่ยวกับผู้บริโภคได้มากขึ้น มากกว่าในอดีตที่ผ่านมา ซึ่งจะช่วย ที่แต่ละกลุ่มก็จะมีความเต็มใจที่จะจ่ายสินค้าในราคาที่แตกต่างกัน และช่วยให้ร้านค้าเข้ามามีส่วนร่วมในการเลือกกำหนดราคาสินค้าได้ตามลักษณะเฉพาะของแต่ละกลุ่ม เช่น การขายสินค้าที่เหมือนกันหรือเกือบจะเหมือนกัน ให้แก่กลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันในราคาที่แตกต่างกัน ยก ยกตัวอย่างเช่น ร้านค้าออนไลน์ผู้ให้บริการวางแผนท่องเที่ยว สามารถค้นพบข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับผู้บริโภคที่มีความสนใจในการท่องเที่ยวในวันหยุดพักผ่อนที่แปลกใหม่ในราคาแพง จากนั้นก็วางแผนการท่องเที่ยววันหยุดระดับพรีเมียมให้แก่ผู้บริโภคที่กระเป๋าหนัก ซึ่งทางร้านค้าทราบดีว่าลูกค้าคนนี้มีความเต็มใจที่จะจ่ายเงินเพิ่มพิเศษสำหรับการท่องเที่ยวระดับพรีเมียมในวันหยุดพักผ่อนของตนเอง ในเวลาเดียวกันร้านค้าออนไลน์ก็สามารถจะวางแผนท่องเที่ยววันหยุดแบบเดียวกันในราคาที่ต่ำกว่าสำหรับผู้บริโภคที่เน้นความสำคัญของค่าใช้จ่ายมาก ความหนาแน่นของข้อมูลก็ยังช่วยให้ร้านค้าสามารถ สร้างความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ออกจากคู่แข่งรายอื่นๆในแง่ของค่าใช้จ่ายแบรนด์และคุณภาพ อีคอมเมิร์ซส่วนบุคคลและการปรับแต่ง เทคโนโลยีอีคอมเมิร์ซในปัจจุบันสามารถสร้างขึ้นมาแบบเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล ร้านค้าสามารถกำหนดเป้าหมายข้อความทางการตลาดของพวกเขาให้กับแต่ละบุคคล โดยเฉพาะด้วยการปรับเปลี่ยนข้อความให้สอดคล้องกับวิธีการใช้เมาส์ พฤติกรรม ชื่อ ความสนใจ และการซื้อสินค้าที่ผ่านมาของแต่ละคน เทคโนโลยีนี้อนุญาตให้ปรับแต่งรายละเอียด เช่น การเปลี่ยนแปลงการจัดส่งสินค้าและบริการตามความต้องการของผู้ใช้ หรือตามพฤติกรรมในอดีต ด้วยคุณลักษณะการโต้ตอบของเทคโนโลยีอีคอมเมิร์ซ ทำให้สามารถรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับผู้บริโภค ในขณะที่กำลังซื้อสินค้าในตลาดการค้าได้ ด้วยการเพิ่มปริมาณความหนาแน่นของข้อมูล ทำให้การจัดการข้อมูลเกี่ยวกับการซื้อสินค้าที่ผ่านมา รวมทั้งพฤติกรรมของผู้บริโภค สามารถถูกเก็บรวบรวม และนำไปใช้ในร้านค้าออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลที่ได้ก็คือการสร้างและการปรับแต่งเว็บอีคอมเมิร์ซส่วนบุคคล ทำให้เกิดเป็นเว็บรูปแบบใหม่ที่เทคโนโลยีแบบดั้งเดิมไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบได้เลย ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะซื้อเลือกซื้อของบางสิ่งที่คุณต้องการเห็นในโทรทัศน์ โดยการเลือกดูช่องที่ต้องการ แต่คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนเนื้อหาของช่องที่คุณเลือกได้เลย ในทางตรงกันข้าม เว็บ Wall Street Journal ออนไลน์อนุญาตให้คุณสามารถเลือกชนิดของเรื่องราวข่าวที่คุณต้องการรับทราบเอาไว้ล่วงหน้า และคุณจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อมีเหตุการณ์หรือข่าวที่คุณสนใจ เทคโนโลยีเครือทางสังคม หรือว่าเทคโนโลยีเครือข่ายสังคมที่ให้ผู้ใช้สร้างเนื้อหาและเครือข่ายสังคม ในทางตรงกันข้าม กับเทคโนโลยีสมัยก่อน เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตและอีคอมเมิร์ซได้รับการพัฒนาให้มีความสัมพันธ์กับทางสังคมมากขึ้น โดยการอนุญาตให้ผู้ใช้สามารถสร้างและแบ่งปันกับเพื่อนของเขาและชุมชนทั่วโลก ในเนื้อหานี้อยู่ในรูปของข้อความวิดีโอ เพลง และภาพถ่าย ของการใช้รูปแบบการสื่อสารเหล่านี้ ผู้ใช้สามารถจะสร้างเครือข่ายทางสังคมแบบใหม่ขึ้นมาด้วยตนเอง รวมทั้งสร้างความเข้มแข็งให้แก่เครือข่ายสังคมที่มีอยู่แล้ว สื่อมวลชนก่อนหน้านี้ในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ รวมทั้งสิ่งพิมพ์ ใช้รูปแบบของการกระจายข่าวสาร ซึ่งเป็นการส่งข่าวสารจากคนหนึ่งไปยังคนจำนวนมาก โดยใช้เนื้อหาที่ถูกสร้างขึ้นในสถานที่กลางของผู้เชี่ยวชาญ เช่นนักเขียน บรรณาธิการ ผู้กำกับ หรือผู้ผลิต ในขณะที่ผู้รับข่าวสารจำนวนมากจะเป็นฝ่ายที่บริโภคสินค้า ที่ได้รับมาตรฐานทั้งหลาย อินเทอร์เน็ตและอีคอมเมิร์ซช่วยเพิ่มพลังให้แก่ผู้ใช้ในการสร้างและแพร่ เผยแพร่เนื้อหาออกไปยังผู้อื่นจำนวนมาก และยินยอมให้ผู้ใช้สามารถกำหนดประเภทของเนื้อหาที่ต้องการโดยตนเอง อินเทอร์เน็ตมีรูปแบบกระจายข่าวสารแบบจากผู้ผลิตจำนวนมากไปยังผู้รับจำนวนมากในการสื่อสารมวลชน เราขอจบในส่วนนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูครั้งต่อไปกันนะคะ